ได้ข่าวแว่วๆมาวันนี้นะวงในบอกว่าถ้าเศรษฐาลาออกยอมลาออกนะจบอันนี้นะอื้ออึงมากว่าวันนี้กำลังต่อรองกันระหว่างเฮ้ยถ้าเกิดว่าออกยอมออกก็จบแต่คุณคิดว่าคุณทักษิณจะเชื่อไหมคุณทักษิณคงไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเศรษฐาลาออกแล้วนี่ทักษิณเขาขาลอยเลยครับวันนี้อย่าลืมทักษิณเป็นรัฐบาลคุมหน่วยงานสำคัญของรัฐซึ่งสามารถอำนวยความสะดวกคุณทักษิณได้ไปนอนโรงพยาบาลมาแล้วนะถ้าเกิดว่าลาออกตอนนี้คุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมเลยเชื่อว่าถึงแม้จะมีดีลนี้จริงๆคุณทักษิณก็ไม่มีทางยอมรับแน่วันนี้คุณทักษิณไม่เชื่อใจใครแล้วนอกจากเชื่อใจตัวเองอันนี้อย่าลืมนะว่าทั้งคุณทักษิณและคุณเศรษฐาเนี่ยกำลังเข้าสู่กระบวนการทั้งคู่เลยใช่ไหมมาเศรษฐาก็โดนด้วยโดนสว40คนไปยื่นไงครับเป็นสวที่เคยเลือกเศรษฐาด้วยนะผมว่างานนี้แม่งดิวล่มไปละดิวหลุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้ไม่มีใครเชื่อใจใครละวันนี้คือเกมของการชิงไหวชิงพริบละถ้าโดนคู่ไอ้ที่จะหลุดผมว่าแม่งไม่น่าจะหลุดนะเพราะคดีของคุณทักษิณนี่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่สมควรนั้นแต่ว่าการที่จะยื้อเนี่ยครับผมว่าไม่เป็นผลดีแก่ทักษิณแน่นอนเพราะยื้อไปเศรษฐากำลังจะเข้าสู่กระบวนการเร็วๆนี้นะแต่มันมีเวลาแค่ไม่กี่วันที่จะชี้แจงไปเนี่ยโอกาสพลาดสูงมากทักษิณเสียเปรียบอยู่นะตอนนี้ใช่ไหมครับเพราะดูจากรูปคดีแล้วเนี่ยคุณว่าล้อเล่นนะผมไม่เชื่อว่างานนี้ล้อเล่นงานนี้เอาจริงผมเชื่อว่างานนี้นะเขาเล่นทักษิณจริงๆแน่ถึงแม้หลายคนจะโอ้ยทักษิณตังเยอะนะเยอะก็เยอะครับแต่ใครจะกล้าล่ะใครจะกล้าล่ะครับก็เห็นมาอยู่คดีหลายๆคดีเนี่ยก็ตัดสินออกมาบางคนก็โดนหมดแล้วแต่คุณทักษิณนี่หนักถึงขนาดถูกถอดยศมาแล้วจะรอดแล้วผมเลยเชื่อว่าคุณทักษิณอาจจะต้องยุบสภา เพราะอะไรรู้ไหมครับคดีนี้นะครับ คดีคุณทักษิณนี่3ศาลนะ ใช่ไหมครับ3ศาล แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรด้วยที่จะไม่ให้ประกันตัวแต่สู้3ศาลนี่ก็เอาขี้หมูขี้หมาก็มี 5-6 ปีอะใช่ไหมครับศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยกระบวนการนี่มันนานยื้อได้เลื่อนมั่งนู่นนี่ใช้เวลาสู้กันอีกนานเลยครับฉะนั้นการยุบสภาเนี่ยก็เพื่อที่สกัดอำนาจเก่าเนี่ยจบเลยนะครับการยุบสภานี่คุณเศรษฐารักษาการนะครับมีการเลือกตั้งใหม่และการเลือกตั้งใหม่นี่นะครับผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณก็กับก้าวไกลเนี่ยยังไงก็ไปด้วยกันได้อยู่ ในทางการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร แต่ถ้ายังยื้อไปแบบนี้นะและโดนคดีทั้งคู่เนี่ยแล้วจะเกิดคุณเศรษฐาถูกให้พักการทำหน้าที่ในงานเข้านะขาลอยจากพื้นชี้ฟ้าเลยนะใช่ไหม ดังนั้นมีทางเดียวนะที่จะสกัดทุกอย่างได้คือครับ ถ้าเกิดมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่นี่ ยังไงยังไงก็แล้วแต่ ผมก็มั่นใจว่าทักษิณมั่นใจว่าตัวเองเป็นรัฐบาลอีกรอบนึงแต่การเป็นรัฐบาลรอบนี้ ไม่มีทั้งสวแล้วก็ไม่มีทั้งอำนาจเก่าไม่มีแคนดิเดตนายกนอกเหนือจากนี้แล้วนะ ถึงจะกติกาเดิมก็ช่างเถอะแต่ ดิวหน้านี่ผมว่า ถ้าผมเป็นคุณทักษิณผมต้อง เลือกที่จะจับมือกับก้าวไกลแล้วผมก็เชื่อว่าก้าวไกลเนี่ยโอกาสที่ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนั้นก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม ผมก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดยุบสภาตอนนี้ นะครับแล้วเลือกตั้งใหม่นี่ โอกาสที่ทักษิณจะจับมือกับก้าวไกล ก้าวไกลก็โดน112กัน ใช่ไหมถ้าโดน112ด้วยกันเนี่ย ท้ายสุดจับมือตั้งรัฐบาล แล้วก็กลายเป็นคนที่มีปัญหากัน112ทั้งคู่เนี่ย แล้ววันนั้นสวก็ไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเกมที่จะดัน การกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย ง่ายกว่า นิรโทษกรรม112นะ เพราะว่ามันมีคนได้ประโยชน์เยอะนี่ คะแนนเสียงท่วมท้น เพราะมีเด็กมีเด็กที่โดน112เต็มไปหมดหลายคนโดน112เนี่ยถ้าเกิดว่าโอเคไม่แก้112ก็ได้ แต่เปลี่ยนเป็นนิรโทษกรรมคดีนี้แทนนะครับ ทักษิณก็ได้ประโยชน์ ก้าวไกลเองก็ได้ประโยชน์นะครับ แล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดเลือกตั้งวันนี้ คุณคิดว่าใครล่ะจะเป็นรัฐบาลถ้าไม่ใช่ก้าวไกลกับเพื่อไทย โอเคแม้แต่คุณชัยวัฒน์ บอกว่าถ้าเกิด คุณเศรษฐาลาออกวันนี้แล้วโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเลือกนายกใหม่เห็นไหมคุณชัยวัฒน์บอกไม่มีทางจับมือก้าวไกลเขาหมายถึงรัฐบาลนี้นะ เขาไม่ได้บอกถึงรัฐบาลหน้านะ เนี่ยดังนั้นผมก็มั่นใจว่าถ้ายุบสภาวันนี้ทักษิณจะได้เปรียบแต่ถ้าไม่ยุบสภาทักษิณเสียเปรียบแน่นอน นั้นจะเสี่ยงไปเพื่ออะไรอ่ะคุณจะเสี่ยงไหมคุณจะเสี่ยงไหม ยังไงกูดันลากยาวต่อ เพราะเชื่อว่ายังไงอำนาจน่าจะอยู่ในมือ ดังนั้นผมเลยบอกเนี่ยผมพูดตั้งแต่เช้าว่าผมมั่นใจว่างานนี้ยุบสภา เพราะมันคือเกมเดียวที่จะดึงได้ยาวอย่าลืมว่าคดีนี้ไม่ได้ตัดสินแล้วจบตอนนี้นะครับยังอุทธรณ์ได้ยังฎีกาได้นะ เห็นไหมแล้วการเลือกตั้งใหม่นี่ คุณคิดว่าใครจะชนะ ใครจะได้เป็นรัฐบาล วันนี้คุณทักษิณทำทุกวิถีทาง <coughs> เชิญคุณสุวัจน์มา ผมเชื่อแล้ววันนี้นะรวมไทยรักษาชาติหรือพลังประชารัฐก็หมดน้ำยาไปแล้ว สมัยหน้าไม่มีแล้วพรรคนี้ ยืนยันได้ว่าสองพรรคนี้ไม่เหลือแล้วละกันนะคุณคิดว่าพลังประชารัฐจะเหลือใครผมเชื่อผู้กองธรรมนัสก็คงกลับมาอยู่กับทักษิณแน่นอน รวมไทยสร้างชาติคุณคิดว่าจะเหลือใครเหรอครับ ผมคิดว่าไม่เหลือแล้วนะแล้วคุณคิดเหรอว่าเอา รอบหน้านี่ อย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย คุณอนุทินจะไม่มาอยู่คุณทักษิณล่ะ จะยืนตรงข้ามคุณทักษิณล่ะแล้วคุณคิดว่าประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของ พี่ต่อ ที่ปรึกษาของพี่เต้เราเนี่ย จะไม่เข้ากับทักษิณแล้วครับ ใช่ไหม ดังนั้น การตั้งรัฐบาลรอบหน้านี่ ก้าวไกลเพื่อไทยแน่นอน อาจจะมีภูมิใจไทยมาซะด้วย มาแล้วก็มีบรรดาที่แตกทัพมาเยอะแยะหมดอ่ะ ประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยคุณว่าจะเหลือไหมดังนั้นการนิรโทษกรรมเนี่ย ทั้ง ก้าวไกลและเพื่อไทยได้ประโยชน์นะ และคะแนนก็ล้นหลามด้วย แต่ถ้าไม่ยุบสภาตอนนี้คุณจะยุบตอนไหนอ่ะ คุณจะปล่อยเกมไปตามนี้จริงเหรอถ้าเกิดปล่อยเกมไปตามนี้ ติดคุกแล้วไม่มีอำนาจรัฐหนุนหลังนะคุณเห็นไหมตอนมีอำนาจรัฐหนุนหลังนี่นอนโรงพยาบาลได้นะแต่ถ้าไม่มีนายกชื่อเศรษฐานะ เป็นนายกชื่ออื่นนะคุณว่าจะได้นอนโรงพยาบาลไหมล่ะ ผมก็เลยเชื่อว่างานนี้คุณทักษิณก็คงต้องสู้แล้วมันมาขนาดนี้นี่ ใช่ไหม คุณคิดว่าจะหนีออกได้ง่ายๆนะฮะ รอบนี้ ก็เพราะว่านี่มีพฤติกรรมหลบหนีนี่ไง เขาจึงจะไม่ให้ประกันตัวไง ดังนั้นเพื่อที่จะให้มีสิทธิ์ในการประกันตัวก็ต้องถืออำนาจรัฐไว้ในมือดิถ้าลองอำนาจรัฐบนมือนี่ ผมว่าไม่ได้รับประกันตัวเนี่ยแล้วไม่มีโอกาสได้หนีแน่รอบนี้ เสร็จแน่ๆผมก็เลยเชื่อว่า น่าจะยุบสภาว่ะมันเป็นทางเดียวที่ผม คิดนะดังนั้นถ้ายุบสภานี่นะก้าวไกลบวกเพื่อไทยนี่ผมว่ายังไงก็เกิน300แน่นอน ถ้าเกิน300นี่คุณคิดว่าจะแก้กฎหมายได้ไหม เอ้าถ้าเพื่อไทยก้าวไกลแล้วมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยก็คือทั้งคู่เนี่ย กำลังมีปัญหากัน112ทั้งคู่นะ ใช่ไหมฉะนั้นก็ต้องแก้กฎหมายดิเพราะถ้าไม่แก้ใครซวย ก็ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็เลยเชื่อว่า เอาละผมมั่นใจแบบนี้แล้วกัน นะผมขอ แทงสวนแล้วกัน ผมมั่นใจว่ารอบนี้ทักษิณโดนจริง นะแล้วก็ กลุ่มคน ที่จะเล่นงานคุณทักษิณนี่เล่นจริงๆนะครับไม่ได้เล่นเล่นๆด้วย นะครับไม่งั้นไม่มีเหตุการณ์40 สวขึ้นมาหรอกครับเพราะสิ่งนี้คือเกมบีบให้เศรษฐาลาออก เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเล่นไง นะนี่คือผมแค่คิดเฉยๆนะครับจริงเท็จก็รอดูแล้วกันว่า ก็วันนี้ทุกข่าวทุกช่องก็วิเคราะห์กันทั้งนั้นเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ นะครับจะวิเคราะห์ทางไหนก็ได้ทางนั้นแหละครับผิดถูกแล้วก็ค่อยว่ากันทีหลังไง นะ ผมเชื่อเลยนะเอาถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย ยุบสภาวันนี้นะ ขั้วตั้งรัฐบาลใหม่ยังไงก็เพื่อไทยก้าวไกล นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าพรรคอื่นๆเนี่ย ที่เป็นฝ่ายค้านไม่ได้ยังไงก็มาวิ่งไปซบด้วย ฉะนั้นคะแนนรอบหน้านี่ผมเชื่อว่าท่วมท้น และกลุ่มอำนาจเก่านี่หมดฤทธิ์เลยตอนนี้หมดฤทธิ์เลยนะครับทั้งลุงไหนลุงไหนก็ไม่เหลือแล้วครับรอบหน้า แต่ถ้ายังเป็นวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าลุงยังมีฤทธิ์นะ คุณมั่นใจเหรอ เฮ้ยก็ต้องมั่นใจเด็ไม่มั่นใจผมจะมาพูดอย่างนี้ได้ไงเรา หลายๆคนนะครับ ที่มาวิเคราะห์ก็มั่นใจในสิ่งที่เขาคิดทั้งนั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะคิดในแนวของผมก็ดีครับ เขาไม่ได้ มีกฎหมายห้ามคิดนี่หว่า ใช่ไหม โอ้ ผมดูคุณทักษิณนี่นะ เขาสู้มาขนาดนี้ เขาไม่มีทางยอมติดคุกหรอกครับถ้ายอมนานแล้ว นะครับผมไม่เห็นมีสัญญาณใดเลยที่เขาจะยอมติดคุก แล้วแกสู้มาถึงขนาดนี้แล้วแกจะมายอมแพ้ตอนท้ายนี่เหรอ ผมว่างานนี้แกสู้อยู่แล้ว ปิดไฟหน้าใส่เกียร์5เหยียบสุดมิดด้ามชนแหลกกันนี้ผมเชื่อคุณทักษิณชนอยู่แล้ว นะครับ วันนี้แม้แต่ว่าในรัฐบาลนี้ นะครับ ก้าวไกลเพื่อไทยจะมีแผลต่อกันนะครับ แต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่า ในทางการเมืองเนี่ย มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร และเหนือกว่านั้นครับ ศัตรูของศัตรูคือมิตรครับ ไอ้เกมที่จะไปซื้อผู้พิพากษา ไอ้เกมที่ไปซื้ออัยการ ผมว่าเกมนี้แม่งถ้าใครกล้าคิดแม่งก็ต้องโง่มากนะ ใช่ไหมครับ นะถ้าใครกล้าคิดว่าจากนี้ไปนะก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่ามีคนคิด เฮ้ยเงินมันซื้อได้ทุกอย่างใช่ไหมครับก็ถึงมีข่าวไงใช่ไหมผมพูดคนแรกเลยว่ามีคนนะที่พยายามจะไปช่วยคุณทักษิณใช่ไหมครับ เห็นไหม <laughs> ผมบอกเลยมีคนพยายามจะช่วย นะครับวิ่งกันฝุ่นตลบบรรดานายทุนทั้งหลายแหล่นะวิ่งกันชิบหายหมดนะครับเพื่อจะหาทางช่วยเหลือคุณทักษิณ เมื่อเช้านะครับ ฟังพี่หมาแก่ก็บอกมีใครไปหาใครที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมเห็นไหม โธ่แล้วแหล่งข่าวมาก็ไม่ใช่จะมั่วนะเว้ยแหล่งข่าวผมเนี่ยมาก่อนชาวบ้านอีกต่างหากอะ ผมไม่ได้เชียร์ใครหรืออวยใครแต่ผมแค่อ่านผมก็แค่ฝึก ไหนๆก็มาทางนี้แล้วผมก็คงไม่ได้เล่นการเมืองกันเหมือนแล้วผมก็เป็นเน็ตไอดอลนี่แหละ แต่ก็ผมก็ต้องจำเป็นต้องฝึกอ่านการเมือง และการอ่านผมสึกอ่านดังด้วยนะ ครับผมต้องการตีปลาหน้าไซ นะครับ นะคนมีวิเคราะห์วันนี้นะผมเห็นหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยเกมนี้เป็นการเล่นละครกัน แต่ผมว่าแม่งไม่ละครมาผมว่าแม่งแสดงจริงนะรอบนี้นะ ไม่รู้ล่ะคือคนอื่นเนี่ยวันนี้ผมดูเนี่ยเหมือนกับไอ้เกมนี้เป็นละครเพื่อจะฟอกคุณทักษิณ แต่ผม แม่งเรื่องนี้ มันฟอกยากว่ะ ถ้าฟอกงี้นะคุณว่าระบบบ้านเรามันจะพังพินาศขนาดไหน ใช่ไหมครับ ระบบมันจะพังพินาศเลยนะ ฉะนั้นงานนี้ไม่มีฟอกครับ ผมว่าแม่งล่อกันจริงแน่แล้วรอบนี้ แต่นี่เรานี่แหละครับ จะอยู่ยังไงกับสถานการณ์ของความขัดแย้งในบ้านเมืองณเวลานี้นั่นเอง รถถังเหรอ มันไม่มีปัจจัยอะไรให้รถถังออกนะ รถถังจะขับออกมาได้เนี่ยมันต้องมีเหตุมีข้ออ้างนะ ถ้าอยู่ดีขับออกมาคุณคิดว่าประชาชนจะยอมนะครับ คุณคิดว่าถ้ารถถังขับมาตอนนี้ประชาชนยอมไหมล่ะ คุณยังไม่เข็ดอีกแล้วรถถังอะ รถถังไม่เคยแก้ปัญหาเหี้ยอะไรเลย ใช่ไหม รถถังไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้นี่ แค่มีการสงบชั่วครั้งชั่วคราวแล้วท้ายสุดไอ้ตัวรถถังนั่นแหละคือตัวปัญหาทุกครั้งเลยคุณลองไปมองย้อนดูครับส่วนใหญ่นะ รถถังเนี่ยนะมาแค่ หยุดปัญหา เดิมแต่สร้างปัญหาใหม่นะ คุณไปดูได้เลยนะการขับรถถังมาทุกครั้งเนี่ยมันก็แค่สกัดปัญหาที่กำลังลุกลามบานปลายแต่ท้ายก็มีปัญหาใหม่อยู่ดีรถถังไม่เคยแก้ปัญหาทางการเมืองไทยได้ นั้นผมจึงไม่เชื่อว่านาทีนี้จะมีเหตุการณ์รถถังออกนะ ผมไม่มีอะไรที่มันแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นการสู้กันระหว่าง คนสองกลุ่ม กลุ่มเอาทักษิณกับกลุ่มไม่เอาทักษิณ กลุ่มคนหนึ่งกับกลุ่มหนึ่งที่จะล้มทักษิณ ก็กลุ่มหนึ่งก็กลุ่มทักษิณกับกลุ่มที่จะล้มทักษิณผมเอาแค่นี้นะงานนี้นะเป็นงานสู้กันระหว่างกลุ่มทักษิณกับกลุ่มล้มทักษิณ แล้วผมดูจากสไตล์คุณทักษิณเนี่ยคือแกไม่ใช่คนยอมคนนะ แกไม่ใช่คนยอมคนนะ จำไว้เลยกันครับ ในทางการเมืองนะ ศัตรูของศัตรูคือมิตร ใช่ไหมศัตรูของศัตรูคือมิตรนะ และในทางการเมืองนะครับไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร นะครับ วันนี้ผมกลับมาบ้านเนี่ย ผมวิเคราะห์ผมคนเดียวนะ ไม่มีพี่ประเดชอยู่ข้างๆวันนี้ผมก็ปล่อยพี่ประเดชผมก็ อ้าวนะก็ของพี่ก็มีเหตุผลไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกแล้วครับ นะ แต่ก็อดคิด ในทำนองนี้ไม่ได้ เอาเป็นว่าผม ฟันธง ผมเชื่อคุณทักษิณ น่าจะชิงยุบสภา เพราะนี่คือ การกระชับอำนาจ แต่ถ้าปล่อยแบบนี้ยื้อต่อไป เสียเปรียบ เพราะคดีมันไล่จี้เข้ามาแล้ว ใช่ไหมถ้าสิ้นอิสรภาพนี่ สั่งการอยู่นอกยังดีกว่าสั่งการข้างในนะทางในมันสั่งการใครไม่ได้นะอยู่ข้างนอกยังสั่งการได้นะยังมีคนมาพบมาหาได้นะ แล้วเรื่องอะไรล่ะที่จะยอมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องดิ้นออกมาแน่นั้นทางเดียวก็คือนี่แหละครับชิงยุบสภา เพราะมองไปข้างหน้าน่าจะสดใสกว่าที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้ เอาละไม่รู้นะผมคิดอย่างนี้แล้วกันใครจะคิดอะไรก็พูดให้คิดไง ช่องนี้คือพูดให้คิด ใครๆก็ว่ารอดใช่ไหมผมว่าถ้าเดินไปไม่รอดใช่ไหม คุณคิดหรือว่าคุณทักษิณเดินไปในเกมนี้จะรอดอ่ะ ถ้ามันจะรอดมันรอดตั้งแต่เข้าเครื่องบินแล้วก็ไหนๆตอนนั้น ก็จบไปตั้งนั้นแล้วเนี่ยทำไมจะต้องมา มี112ตามมา ใช่ไหม ความจริงถ้าจะให้รอดก็ไม่ต้องหยิบตรงนี้มาเล่นเลยแล้ว ก็ปล่อยต่อไปข้างหน้าก็ได้เนี่ย ทำไมถึงต้องหยิบเอา เรื่องนี้มาเล่นนะครับ ฉะนั้นการเมืองคือการต่อรองครับ แต่การต่อรองบางอย่างเนี่ย มันเดิมพันสูงเกินกว่าที่จะไว้ใจ ใช่ไหม คิดดูดิขนาดตกลงเรื่องกระทรวงกันเฉยๆยังเบี้ยวกันเฉยๆอะไรใช่ไหม ว่ามึงอยู่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ท้ายสุดยังเบี้ยวเลยแค่แย่งกระทรวงอ่ะ แต่นี่แย่งตำแหน่งนายกนะเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมา ไว้ใจกันได้ง่ายๆอ่ะ นั้นสมัยหน้า ก้าวไกลเพื่อไทย นี่ฟันธงไว้ล่วงหน้าขนาดนี้ เอาจะได้สนุกไงจะได้ติดตามการเมืองอย่างสนุกสนุก ยังไงก็รอดใช่ไหม ยังไงก็รอดนะผมว่าถ้ายังเล่นในเกมเดิมนะ ถ้าไม่ยุบสภาผมว่าไม่รอด ถ้าไม่ยุบสภาผมว่าทักษิณไม่รอด เอาคุณมีสิทธิ์คิด ว่ายังไงก็รอดผมคิดว่าถ้าไม่ยุบสภาไม่รอด โดนแน่ งานนี้ของจริงไม่ใช่ละคร ไม่มี stand-in แล้วนะครับตอนนี้นะแสดงเองนำเองกันนะทั้งคู่เลยนะ ทั้งคู่นะงานนี้นะ คดีจ่อคอหอยอยู่ขนาดนี้นะยังจะมา กล้าเล่นละครนะครับในขณะที่ประชาชนจับตาดูขนาดนี้คุณว่าจะกล้าเล่นละครกันจริงๆอ่ะผมว่างานนี้ละครก็เล่นไม่ออกแล้ว
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ